สวัสดีค่ะ ลูกค้าอุตสาหการช่างนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้านะคะจะมาแนะนำตัว ฮีโน่เมก้า นะคะ ซีรีส์ห้าร้อย เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบแรงคอมมันเร็วนะคะ คันนี้เป็นหัวตอนเดียวจ้าทำเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ คันนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะลูกค้า ก็คือเราจัดเต็มมากเลยนะคะ แต่งไปเรื่อยๆค่ะ เอ่อ ราวไฟสองชั้นนะคะ นาซาแบบจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นกันชนเลดกระจังโลโก้เลดนะคะ แก้มเลดนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ปังตอกาบประตู คิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้เราใส่เอ่อ ไม่ใช่ใส่สีติดตั้ง แตรลมแตรด่วนด้วยนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปลูกค้าไม่ต้องไป เอ่อเพิ่มตังอะไรมากมายเลย ลูกค้าเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานเลยนะคะ ก็คือยางใหม่หกเส้นแล้วเนาะทรงนมทรงเหน็บ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำเอ่อเกี่ยวกับพวกน้ำมัน ทุกชนิดนะคะ ก็คือเรารอให้ ลูกค้า ก็คือรอปิดมัดจำปิดจองไว้ก่อนเนาะเราค่อยจะทำตรงนั้นในส่วนตรงนั้นนะ อืม นะคะ ลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ ตัว ฮีโน่เมก้า เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบแรงคอมเร็วหัวตอนเดียวนะคะ ก็เข้ามาชมตัวได้ที่อู่สอการช่างนะคะ เรารอเท่ๆกันไปเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ฝาท้ายนะคะ จะเป็นปากนกแก้วงับปลายนะคะ เอ่อหลอดไฟเอ่อไฟ แอล อี ดี นะคะ ชุดเลสทั้งคันเลยนะคะ อืมท้ายเต็มนะคะผ้าใบ แบตใหม่สองลูกนะคะ เป็นท่อเดิมอยู่นะคะ ลูกค้า ยังเป็นท่อเดิมอยู่ เอ่อ เหล็กรองคัสซีนะคะ หนามากนะคะ เราใช้แบบ แบบดีเลย ชุดกระบอกน้ำอยู่ที่สี่ตันค่ะ เสียดายยกหัวให้ลูกค้าดูไม่ได้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ เท่ๆเลยนะคะ บังฝุ่นหน้ากลางหลังนะคะ ก็เหลือแค่ตรงราวเอ่อราวหัวโลโก้นะ จะติดตรงปลายตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็เลสปัดน้ำฝนนะคะ ลูกค้าว่าต้องต้องเพิ่มเติมตรงไหนอ่ะ ลูกค้า บอกด้วยนะคะ วัยรุ่นค่ะ วัยรุ่น วัยรุ่นดัมซิ่งนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ ก็จะประมาณนี้ ใจจริงแม่ค้าอยากใส่กระทะเลดมากเลยกระทะชุบมากเลย แต่แบบ เราทำขายเนาะก็คือเบ็ดเสร็จพร้อมใช้งานลูกค้าอยากได้งบแบบประมาณเท่านี้เนาะค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นแบบกระทะชุบก็คือมันจะเป็นรายการแยกนะคะแต่ถ้าเราใส่ไปไปเลยอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถคิดแบบราคารวมให้ลูกค้าได้นะคะ เอ่อความยาวของกระบะจะอยู่ที่สามเมตรหกสิบรวมฝาท้ายนะคะลูกค้า ระแนงสองไม้นะคะทำสีแบบเรียบๆนะคะแต่แต่ เล่นลายแบบดุดันอยู่นะเข้ากับ ตัวสีรถอยู่นะคะลูกค้า ชอบไหมเอ่ยถ้าชอบก็โทรมาสอบถามได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ค่ะศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้านะคะ เอ่อลายส่วนมาก นานๆไม่ใช่สิส่วนมากเอ่อทางเฮียสอจะเข้า จะจะเข้าเอ่อเช็คเอ่อเอ่อเวลาลูกค้าทักเข้ามานะนะคะลูกค้า จะเรียกว่าอะไรดีถ้าลูกค้าอยากสอบถามรายละเอียดเนี่ยลูกค้าโทรมานะ อยากให้ลูกค้าโทรมามากกว่านะคะ ก็คือทางเฮียสอจะได้รับแล้วก็คุยรายละเอียดกับลูกค้าโดยตรงเลยหรือไม่ลูกค้าเอ่อกลัวแบบเวลา พูดไปไม่ถูกเงี้ยลูกค้าก็สามารถแชทมาถามได้นะที่เพจอู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะหรือว่าจะมีอีกเพจหนึ่งเป็นอู่สอการช่างนะคะเป็นอู่สอการช่างเลยนะคะลูกค้าก็ทักเข้ามาได้นะ นะคะเดี๋ยวไปดูไปดูไปชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะภายในโลโลนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดดีนะ ตรงไฟนะคะ เดี๋ยวหามาเดี๋ยวมาติดนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้ลายยอดฮิตเลยนะ เบาะเป็นเบาะดำด้ายแดงนะคะตัวนี้มีที่หุ้มพวงมาลัยแล้วเนาะแล้วก็หัวเกียร์เปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วนะคะโอ้คันนี้คือแบบว่าลูกค้าได้ไปนี่แบบโหลๆเลย เบ็ดเสร็จเลยลูกค้าแบบไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะ ก็คือแต่ลม แต่ด่วนก็คือทางอู่ติดตั้งให้แล้วแบบว่าดังแบบสนั่นมากๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอ่อฝากลูกค้านะคะอันนี้ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ทำท่อนะเดี๋ยวให้ฟังเสียง คือแบบ ฟิวฟิวเลยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าฟังเสียงนิดนึงลูกค้าฟังเสียงนะคะ สุดสุดมากสุดจริงคันนี้สุดจริง ถ้าทำท่อแล้วนี่คือแบบ ไม่มีไม่มีผิดหวังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ให้กับทางแม่ค้าด้วยนะ อู่สอการช่างฝากผลงาน ของทางอู่ด้วยนะคะ งานคุณภาพนะคะ ลูกค้าแม่ค้าการันตีเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ได้ที่ช่องทาง YouTube อุตสาหการช่างสองนะคะ ลูกค้า ขอบคุณลูกค้านะคะที่ติดตามรับชมนะคะ คันสีชมพูตัวนี้ก็ยังว่างอยู่นะ ลูกค้าเป็น ฮีโน่เมก้าซีรีส์ห้าร้อยนะคะ เจ โอ แปด ซี นะ สองร้อยสิบ แรงแต่จะเป็นหัวกว้างนะคะ สังเกตว่าเขาจะหัวกว้างกว่าคันนี้นะ อืมราคาก็จะถูกลงมาหน่อยเนาะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ไฟเตอร์คันนี้ลูกค้าก็สามารถเข้ามาสอบถามได้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ